เล่าให้ฟังนิดที่ว่านี่รู้จักคุณคริสมากี่ปี
แต่สมัยแรกนู้น
เลยทู่ใจได้อันนี้ทู่ใจได้ไง
ทำไมได้ ปี48 49ครับตอนนั้น
ทูใจแกพูดถึงใจแกทำจริงพูดจริงทำจริง
พอจริงทำจริงแต่แกทำไรให้เป็นเรื่องเป็นราวมั้งอ่ะ
ผม ไม่แต่ทำให้ผ้าบุกขึ้นไป มันยอดดอยอยู่แกทำแรงน้ำ
อ๋อไปสำรวจน้ำกันเลยนะครับตอนนั้น
ทำน้ำแก
แต่
มู่เจ็ดมู่กับนั้น
อ๋อสำรวจแหล่งน้ำที่ทำน้ำให้ชาวบ้านแถวนี้ไปนั่นเนี่ย
ทำใจถึงอำเภอจังหวัดมาใจตัวได้เลย
คลอง
อ๋อ
น้องจะเกี่ยวลั่นแล้ว
คลองปลูใช่ไหมครับตอนนั้น
ของรู้กับ
เขื่อนคลองปลูนะครับเราไปสำรวจกัน
ปีไหนตอนนั้นปีไหน
ปีกันไปล้อมวัวเขาไว้
ปี48 49 49
แล้วได้เขียนเป็นโครงการเรียบร้อยไหม
เขียนโครงการมีการสำรวจออกแบบงบครม.สัญจรในตอนนั้น
อ๋อได้งบไปเท่าไรตอนนั้น
นะฮะ งบศึกษาออกแบบหน่วยหนึ่งประมาณ20 ล้าน
20 ล้านนะ
ศึกษาออกแบบ
ไป ประชุมสามกลางครับผมแกเข้าลักแกบางเนียงแกโรงเรียน
อืม อ๋อ
ซึ่งมีคนขานอยู่5 คน
คือคนนั้นด้วยกี่คนนะ
คนเห็นด้วยเป็นพัน
โอ้ลาไปแบบนั้น
คือเราจะทำไรก่อนจะทำศึกษาออกแบบเราจะทำประชาคมก่อนว่าพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่เห็นชอบหรือไม่เห็นชอบในการทำโครงการแต่ละโครงการ
มันใช้ได้ทั้งตัวทั้งอำเภอทั้งเมืองทั้งจังหวัดพังงาเลย
ทู่ใจเลยแบบนั้น
น้องจะเกี่ยวล้านเลยแล้วนี่ข้าวบุกกันยังได้เลยน้ำนี่ยังพอ
แล้วต้นรู้ไหมว่าที่น้ำพังงาขาดอยู่ทั้งที่เราฝนตกเยอะนี่
นั่นไง
ซึ่งไม่จบที่ปัญหานี้นะ
ไม่จบ
มันปัญหามันเกิดจากการขาดการจัดการใช่ไหมครับลุงอมรนะครับพี่อมรไม่อะไรเร็วเงี้ยผีนี่ผีเบ้า
ครับ พี
ปีวีบ้าววีอมรทับไทยหมู่หนึ่งบ้านกลางบางทองทู่ใจแรงนะ
ฮะ คือเกิดจากการที่เราขาดการจัดการอย่างเงี้ย
17 18 ปีเลยนั้นไม่ลืมมั้งเจ้าคิดทำไรไว้
ไม่ลืม
จำแม่นนะ
คนที่อยู่ในหัวใจ
โอเคขอบคุณมากครับ ยังจำกันได้
ปี อมรทับไทยครับ